หลังจากที่ลู่เฟยผายมือเชิญ ซออึนยองก็เดินตามเขาเข้ามาในร้าน Amore ด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งเขินอาย ตื่นเต้น และประทับใจในความสง่างามของร้าน ภายในร้านดูอบอุ่นและเป็นกันเองกว่าที่เธอคิดไว้มาก แม้จะตกแต่งอย่างหรูหรา แต่ก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกอึดอัดจนเกินไป คุณซออึนยองใช่ไหมครับ เสียงทุ้มต่ำของชายหนุ่มอีกคนดังขึ้น เขาคือคุณปาร์คผู้จัดการร้าน Amore ที่มีรอยยิ้มอบอุ่นเสมอ คุณปาร์คผายมือเชิญอึนยองไปยังโต๊ะเล็กๆ ริมหน้าต่าง ที่จัดเตรียมไว้สำหรับการสัมภาษณ์ ลู่เฟยเดินกลับเข้าไปในครัวโดยไม่ได้พูดอะไรอีก แต่อึนยองยังคงรู้สึกถึงสายตาของเขาที่มองมาเล็กน้อย ก่อนที่ประตูครัวจะปิดลง เธอพยายามรวบรวมสมาธิกับการสัมภาษณ์ แต่มันก็ยากเหลือเกินที่จะลืมภาพใบหน้าคมคายของเชฟหนุ่มเมื่อครู่นี้ การสัมภาษณ์ผ่านไปได้ด้วยดี อึนยองตอบคำถามได้อย่างมั่นใจและเป็นธรรมชาติ แสดงให้เห็นถึงความรู้และความหลงใหลในอาหารอย่างแท้จริง คุณปาร์คพยักหน้าด้วยความพอใจหลายครั้ง คุณซออินยอง เราประทับใจในตัวคุณมากครับ คุณปาร์คกล่าว แต่ตำแหน่งที่เรากำลังมองหาไม่ใช่แค่การเขียนรีวิวอาหารเท่านั้น เราต้องการใครสักคนที่จะมาช่วยเราพัฒนาเมนูใหม่ๆ และเข้าใจถึงปรัชญาของร้านเราอย่างลึกซึ้ง อึนยองใจเต้นระรัว ฉันเข้าใจค่ะ และฉันก็พร้อมที่จะเรียนรู้และทุ่มเทอย่างเต็มที่ค่ะ ดีมากครับ คุณปาร์คยิ้ม ถ้าอย่างนั้นเรามีบททดสอบเล็กๆ น้อยๆสำหรับคุณครับ ทันใดนั้น ลู่เฟยก็เดินออกมาจากครัวอีกครั้ง โดยมีจานอาหารสองจานวางอยู่บนถาดในมือ เขาเดินตรงมาที่โต๊ะของอึนยอง แล้ววางจานทั้งสองลงตรงหน้าเธอ นี่คือบททดสอบของคุณครับ ลู่เฟยพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย จานแรกคือ ความทรงจำที่หายไป และจานที่สองคือ ความหวังที่กำลังผลิบาน ผมอยากให้คุณลองชิม และอธิบายความรู้สึกของคุณต่ออาหารสองจานนี้ และบอกเราว่าคุณคิดว่าแต่ละจานต้องการสื่อถึงอะไร อึนยองมองอาหารสองจานตรงหน้าอย่างพินิจพิเคราะห์ จานแรกเป็นสเต็กเนื้อวากิวที่จัดแต่งอย่างเรียบง่าย แต่ดูประณีตราวกับงานศิลปะ กลิ่นหอมกรุ่นของเนื้อย่างลอยมาเตะจมูก ส่วนจานที่สองเป็นสลัดผักสดหลากสีสัน ที่ตกแต่งด้วยดอกไม้กินได้ ดูสดใสและมีชีวิตชีวา เธอหยิบส้อมขึ้นมาอย่างลังเลเล็กน้อย หัวใจเต้นระรัวด้วยความประหม่า นี่ไม่ใช่แค่การชิมอาหาร แต่เป็นการชิมความรู้สึกที่เชฟต้องการจะถ่ายทอดออกมา อึนยองค่อยๆ หั่นเนื้อสเต็กชิ้นเล็กๆ แล้วบรรจงนำเข้าปาก สัมผัสแรกที่ลิ้นคือความนุ่มละมุนของเนื้อที่ละลายในปาก ตามมาด้วยรสชาติเข้มข้นของซอสที่คลุกเคล้ากันอย่างลงตัว ราวกับเรื่องราวที่ซับซ้อนแต่สวยงาม มันทำให้เธอรู้สึกถึงความอาลัยอาวรณ์บางอย่าง คล้ายกับความทรงจำที่เลือนราง แต่ยังคงอยู่ในใจ จานนี้ อึนยองเริ่มพูด น้ำเสียงของเธอแผ่วเบา มันเหมือนกับความทรงจำอันล้ำค่าที่เคยสวยงามมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันก็เริ่มเลือนหายไปเรื่อยๆ จนเกือบจะลืม แต่ถึงอย่างนั้น รสชาติที่ยังคงอยู่ ก็เตือนให้เราจำได้ว่ามันเคยมีอยู่จริง มันสื่อถึงความสูญเสีย แต่ก็ยังคงความงามของสิ่งที่เคยมีอยู่ค่ะ ลู่เฟยยืนนิ่ง มองอึนยองด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก เขาไม่แสดงความรู้สึกใดๆ แต่คุณปาร์คพยักหน้าช้าๆ จากนั้นอึนยองก็ชิมสลัดผัก เธอรู้สึกถึงความสดชื่นและมีชีวิตชีวาของผักนานาชนิด รสชาติเปรี้ยวอมหวานของน้ำสลัดช่วยกระตุ้นต่อมรับรสของเธอ ทำให้เธอรู้สึกกระปรี้กระเปร่าและมีความหวัง ส่วนจานนี้ค่ะ เธอพูดด้วยรอยยิ้มสดใสขึ้น มันให้ความรู้สึกเหมือนกับความหวังที่กำลังจะเกิดขึ้น เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่กำลังจะงอกเงยออกมาจากพื้นดิน มันเป็นรสชาติของความสดใส การเริ่มต้นใหม่ และความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด มันสื่อถึงการที่เราไม่ควรถอดใจ และมองหาแสงสว่างเสมอค่ะ เมื่ออึนยองพูดจบ เธอก็มองลู่เฟยด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ลู่เฟยยังคงยืนนิ่งเงียบอยู่นาน จนอึนยองเริ่มรู้สึกใจเสีย คุณซออึนยอง ลู่เฟยในที่สุดก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ต่างไปจากเดิมเล็กน้อย คุณมีความสามารถพิเศษในการรับรู้ถึงรสชาติที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอาหาร คุณผ่านบททดสอบนี้แล้วครับ อึนยองถึงกับอึ้งไปเล็กน้อย ไม่คิดว่าเขาจะพูดออกมาตรงๆแบบนี้ รอยยิ้มกว้างผุดขึ้นบนใบหน้าของเธอทันที เธอดีใจจนเก็บอาการไว้ไม่อยู่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ เธอแทบจะกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ ลู่เฟยเพียงแค่พยักหน้าเล็กน้อย ก่อนจะหันหลังกลับเข้าครัวไป ทิ้งให้อึนยองยังคงนั่งยิ้มอยู่คนเดียวกับคุณปาร์ค ยินดีด้วยนะครับ คุณซออึนยอง พรุ่งนี้คุณสามารถเริ่มงานได้เลยครับ คุณปาร์คยิ้มให้เธอ อึนยองรู้สึกเหมือนฝันไป เธอได้งานแล้ว และที่สำคัญ เธอได้ผ่านบททดสอบของเชฟลู่เฟย ผู้ชายที่ทำให้หัวใจของเธอเต้นผิดจังหวะตั้งแต่แรกเห็น